สวัสดีครับเดี๋ยวให้อาหารปลาใหญ่กันนะครับผม กินบ่นอกินบ่นอพี่น้อง มันคือล่มวีวีนั่นนี่ ปลาหน่อยจะกินอยู่ครับในกระชัง อ่ะมาอยู่ครับมาอยู่มากินละ กินกินละตัวหนึ่งอ้าวมาละสอง เมื่อกี้หวานอยู่ฝั่งนู้นก็มันก็ขึ้นเยอะโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้กินครับกินกินเพื่อนๆ โอ้ขึ้นเยอะครับเช้านี้ มุมไหนมันถึงจะชัดมุมนี้ก็มืดๆนะ ลองเอามุมใหม่แป๊บนึง เราเอามุมนี้นะครับพาดยาวไปทางนู้น ลมมันก็จะพัดอาหารเข้าฝั่ง อืมลมแรงจริงๆนะครับ ดูกอไผ่นะครับดูให้ดูกอไผ่ครับ มาดูครับเหมือนพายุฝนหนักจะมาหรือเปล่า ผมต้องรีบไปทำงานแล้วครับ เดี๋ยวให้อาหารเสร็จก็จะรีบไปเลย แต่ปลาตะเพียนขึ้นกินปลาเพาะไม่ขึ้นกินเลย ไม่รู้มันไปแอบตรงไหน ตั้งแต่วันที่ผมขว้างแห ตกใจอย่างมาก หน้านี้อาหารเพิ่นเยอะเพิ่นก็ ไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ครับ นี่ครับแต่ก็ขึ้นกินอยู่นะครับ ก็จะต่อไฟโซลาร์เซลล์มาให้แมลงมันตกลงไปในน้ำ หรือว่ากล้วยป่าผม กล้วยเล็บมือนางผมออกลูกหรือเปล่า เหมือนจะมีหัวปลีแทงขึ้นมา โอ้ไม่แน่นะนะ ปลูกไว้สองปีแล้ว ก็อยากดูเหมือนกันว่าลูกมันจะเป็นยังไงนะครับ ขึ้นกินแล้วครับผม ส่วนกล้วยหอมนี่ได้กินแล้วนะครับกล้วยหอม อันนี้โอ้น่าจะใช่ครับ มองแล้วมันหัวปลีขึ้นมา น่าใช่จริงๆด้วยนะครับ พอลมพัดออกมาแล้วเห็นไหมครับกล้วยนะครับต้นนั้นนะครับผม ข้างคอกหมูนะครับ พอลมพัดแล้วมองเห็นหัวปลีขึ้นมา เป็นกล้วยเขาเรียกอะไรกล้วยเล็บมือนางหรือเปล่า ซื้อมาปลูกนะครับ นะออกหัวปลีปีแรกนะครับ ปลูกได้สองปีแล้ว ประสบความสำเร็จอีกอันหนึ่งแล้ว อืมกินดีอยู่ครับเพื่อนๆมันกินตลอดอยู่นะครับ ลมครับแต่ลมไม่มีฝน ดีอยู่ครับแบบนี้ น่าจะพัดกล้องดังวือๆแน่นอนแบบนี้ <laughs> ผมเปิดพัดลมเลยครับ อ่าปลานิลขึ้นกินช้าๆเท่าฝ่ามือปลานิลเลย เดี๋ยวผมจะหว่านอาหารเม็ดเล็กลงไปด้วยดีกว่า เผื่อมีปลาตัวเล็ก กิน โอ้กินใกล้เลย กินอาหารเม็ดเล็กผมบ้า ปลาดุกใหญ่นี่หายเลยไม่เห็นเลย หรือจะหนีไปแล้ววะ หนีไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ ก่อนจากกันให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่นี่ครับหัวปีขึ้นแล้วนะครับ ได้การเลย หัวปีขึ้นแล้ว ลมแรงครับวันนี้ลมแรง ใบน้ำบงน้ำว้าก็ ออกหัวปีแทงหวีออกมา หลายๆต้นทีเดียว บรรยากาศข้าวก็เขียวแล้วนะครับ เพิ่งดำไปได้อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวก็คงแตกกอครับ ให้ฝนพายุออกก่อนค่อยหว่านปุ๋ยอีกครั้งนึง ไม่งั้น มันละลายไปกับน้ำ เอาละครับขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จากไปพร้อมกับนี่แหละครับบ่อปลานี่แหละ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม